ขาย 1 คนตามมาซื้อ 100 คนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจประกันภัยนะครับ ธุรกิจขายตรงนะครับ ธุรกิจเครือข่ายนะครับ สรุปของหนังสือเล่มนี้ก็คือเราดูแลลูกค้า 1 คนนะครับให้ดีมากๆเลย แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาก็ไปบอกต่อครับ ดูแลลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเยอะครับ คนที่ใช่นะครับ คนที่ใช่ของเขาคือแฟนพันธุ์แท้เขาให้คำนิยามว่าลูกค้าที่ทำให้หัวใจเต้น ลูกค้าที่ทำให้หัวใจเต้นเนี่ยก็คือคนที่เขาชื่นชมชื่นชอบในสิ่งที่เรามอบให้เหมือนกับว่าเราไปให้คุณค่าเขาเขาตื้นตันดีใจมากๆนะครับ หาคนกลุ่มนี้ให้เจอ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็ขยายออกมานะครับว่า แล้วการหาลูกค้ากลุ่มที่ทำให้หัวใจเต้นเนี่ยนะครับหายังไงนะครับ ต่อมานะครับก็คือเปลี่ยนจุดแข็งเนี่ยให้ออกมาเป็นคำพูดนะครับ เรามีความถนัดด้านไหนนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีความถนัดในเรื่องของการนัดบอร์ดเนาะแล้วก็หากลุ่มลูกค้าที่ทำให้หัวใจเต้นนะครับ เราก็นำเสนอจุดแข็งของเรานะครับ ให้เขาชื่นชอบนะครับพอเขาชื่นชอบแล้วปุ๊บเราก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการแนะนำต่อแบบอัตโนมัตินะครับ สรุปหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับ